สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สัมผัส ความสวยงาม และอากาศที่หนาวเย็น บนยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้ ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ได้จัด รถสองแถวบริการให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหารถ รถสองแถวบริการให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหารถติด บนยอดดอย ท่านนำรถของท่านจอดตรงจุดนี้นะครับ
หายใจดีๆหายใจปากดึกให้เลยฟันออกจากปากมึงเลยอะ เสียงหนาวอ่ะ
บ่หัน มันหันอยู่นะแวบแวบ